เพื่อนครับ ทางปลาเพื่อนๆไปชม งานแสงสีเสียงที่น้ำพุฮ้อนนะครับ เราไปชมกันเลยครับไปเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในระหว่างทางที่เราไปงาน วิจิตร เชียงใหม่ สีสัน แห่งเส้น เสียงนับ ที่น้ำพุฮ้อนสันกำแพงครับ เดี๋ยวเราไป ชมกันเลยครับว่า บรรยากาศในงานมีห้องครับ ว่าจะสวย ขนาดไหนนะครับ งานนี้ชมฟรีตลอดงานครับ ยกเว้นของกินนะครับก็ มีหลายโซนมากครับที่เรา ไปถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะครับ ชมกันเลยครับ
พูดไปสักกำนะบ้านพี่พลอยนะไปแล้วมันจะมีตังแยก
นั่นแหละ พูดแบบนั้นเนาะอย่างก็ ปัญหาเนาะหาหมอนมันเนาะ
ตังแยกไปน่ะ ตังแยกที่จะออกไปเชียงรายอ่ะ เขาบอกเชียงรายเลี้ยวไปบ้านพี่พลอย
นับตอนนี้เราก็ จะใกล้ถึงงานนับ ในระหว่างทางเข้านับก็ มีไฟ ประดับ ตามข้างทาง หนทางที่ เข้างานนับ สวยงามมากนับ มาฮู้ว่าตั้งในแต่งงาม เหลือตั้งนอกก็ ขอติดตามดูครับ
เส้นแสงที่ว่าเส้นเสียงเนี่ย สีสันแห่งเส้นแสง
นับ แต่ห้องนับ ภายในงาน ที่เราเข้ามาแล้วนะครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากครับ อันนี้คือ มุมถ่ายรูปมุมแรกครับ แต่ละจุดนี่ก็ ถ่ายรูปงามนะครับก็ มาฮู้ว่าเพื่อนๆนะเคยมาหรือยังนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆนะอยากจะมาแล้วก็มาได้นะครับ ในระหว่างวันที่เขาจัด วันที่ 24 ถึงวันที่ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2556 นะครับ อันนี้ผมรู้ว่าเป็นครั้งแรกหรือว่าเป็น กี่ครั้งผมรู้ครับที่เรา มาครับก็ บรรยากาศดีมากนะครับ ไฟนะครับ ขอชื่นชม ทีมไฟที่เปิ้นมาจัดนะก็ จัดได้สวยงามมากนะ ต้องขอขอบคุณนะครับทางด้าน หน่วยงานต่างๆครับที่มาจัดนะก็เพื่อ กระตุ้น เศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะครับก็ ถ้าปีหน้า มีอีกนะครับก็เราก็จะมาอีกนะครับก็ โอ้โห แต่ละจุดนี้ก็ไฮไลท์มากนะครับ หนึ่งสอง โอเค ครับ ฮะ หนึ่งสองสาม โอเค อ่า
ไม่ถ่ายด้านในอ่ะ ก้มไปก้มไปได้ไหมถ่ายให้ก้มไป ไม่ต้องถ่ายถ้าถ่ายมันไม่เห็นเขาไม่ได้ถ่ายใส่แมส ไหมเอาลง ไปยัง
อืม อ่า
พี่จะถ่ายก่อน ไปบอกกันอ่ะ หาแล้วหาแล้ว ได้แล้วได้แล้ว
น้อง ส่งลงไลน์กลุ่มก่อนเลยที่จอบ
ถ่ายด้วยกันบอก เขาถ่ายสองคน เนี่ยจะถ่ายอยู่
ได้
ได้เกี่ยวกันยังมืด
ยังมืด ยังมืดอยู่เลยอ่ะ
ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน
นะครับตอนนี้เราก็ <coughs> มาถึง ไฮไลท์แรกครับ ไฮไลท์แรกก็
สวัสดีครับจบลงแล้วนะครับสำหรับโชว์ไฮไลท์เลเซอร์ของรอบ2 ทุ่มนะครับ รอบต่อไปจะเป็นรอบ2 ทุ่ม 10 นาทีครับ ครับ และขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับผม สำหรับท่านที่เดินทางนะครับ โดยรถรับส่งนะครับจากบิ๊กซีดอนจันทร์นะครับ รถเที่ยวสุดท้ายนะครับผมจะออกจากอำเภอ
ครับ แต่ละโซนเนี่ยที่ผมไปหาเนี่ยก็ สวยงามมากครับ อยากให้เพื่อนๆนับมาเห็นด้วยกับตาครับ สวยงามมากครับ ทั้งเอฟเฟกต์ ไฟแสงสีเสียงนะที่เปิ้น จัดนะก็ นะผมหวังว่า กิจกรรมในครั้งนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา แอ่วมานักๆครับมี โซนอาหาร โซน ถ่ายรูปต่างๆครับ ของ ในงานครับ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งครับ อย่างต้นไม้ ระบำนะ มีไฟแสงสีเสียงส่อง ครับ มุมนี้ก็สวยมากนะครับ
ภายในงานวิจิตรแห่งเชียงใหม่ สีสันแห่งเส้นแสงน้ำพุร้อนสันกำแพงโครงการตามพระราชดำรินะครับต้อนรับทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับถึงแม้จะใกล้ถึงเวลา3 ทุ่มกันแล้ว แต่ก็ยังเหมือนกับเพิ่งมืดเนาะเพราะว่าในตอนนี้ครับ จังหวัดเชียงใหม่ของเราช่วงนี้ทุ่มครึ่งและยังสว่างอยู่เลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาดีๆครับที่ทำให้พวกเราทุกคนเนี่ย
นะครับ ต้อง วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะไปกันที่ไหนนะครับก็ ขอติดตามดู แต่ละสถานที่ที่เราไปถ่ายน่ะ ผมรับรองว่าสวยงาม เหมือนกันนะครับแต่ละที่นะครับ ถ้าใครอยากจะมาแอ่ว น้ำพุร้อนสันกำแพงนะก็เชิญมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอ ลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกคนนะครับที่มา ครับเป็นไงครับเพื่อนๆนะครับ ในห้องนะงานที่ผมเขาปาไม่เอานะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ด้วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าปาไปแอลที่ไหนห้องก็ ขอที่ตามดู ผม บาย